वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอการทำนายของคนที่เกิดวันจันทร์ ประจำเดือนเมษายน ปี 2566 จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ ควบคุม อดทน มีสติ บางครั้ง สิ่งที่เราพบเจอในอุปสรรคปัญหา หากใครไม่เจอกับสิ่งนั้นก็คงไม่รู้ว่ารู้สึกอย่างไร แต่เราเมื่อพบเจอแล้วหลีกเลี่ยงไม่ได้ จงอดทน จงยอมรับกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ไขไปทีละสเต็ป ช่วงนี้มหาเทวีเชื่อว่าทุกคนก็มีปัญหาแตกต่างกันออกไป ขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค หวังเป็นอย่างยิ่งศาสตร์ของการทำนาย อาจจะเป็นใบเบิกทางบางอย่างให้ได้รู้ ให้ได้ตัดสินใจ เชื่อแต่ไม่ใช่งมงายค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายคนที่เกิดวันจันทร์ ประจำเดือนเมษายนปี 2566 มีเกณฑ์ได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ หรือแม้กระทั่งความรักครั้งใหม่ก็เป็นไปได้ค่ะ การงานจะมีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดี แต่หัวใจคือความเจ็บปวดคือความทรมานใจ ลึกๆในใจมีเรื่องเจ็บปวด หรือบางครั้งความเจ็บปวดในความรักนั้นก็ไม่สามารถพูดกับใครได้ ช่วงนี้ระมัดระวังดูแลหัวใจค่ะ การเงินเงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือ จะได้โชคจากคนผิวสองสี คนผิวสองสีจะนำเงินนำโชคมาให้ จะได้เงินจากธนาคาร จากแหล่งเงิน จากสถาบันการเงิน เงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากธนาคาร เงินจากแหล่งเงิน สับสนกับสองทางที่ต้องเลือก ไปไม่ไป เอาไม่เอา อยู่ไม่อยู่ คล้ายๆมีเรื่องสองจิตสองใจที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจ จงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง บางครั้งสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจ จะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทางหรือไม่เช่นนั้นคนที่คุณรอคอยคุณจะได้พบเจอคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้แต่ให้ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้า ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสตร์ขององค์มหาเทพจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคแม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวลสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญบารมีที่หนุนนำจะทำให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้เพราะลึกๆในใจมีเรื่องเศร้าทรมานใจกับความรักบางครั้งอยากเดินหันหลังให้กับความรักครั้งนี้แต่บางครั้งบางสิ่งที่ยังดึงไว้ไม่สามารถออกจากจุดนี้ได้ค่ะ ผู้ใหญ่จะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจญาติผู้ใหญ่หัวหน้างานก็เป็นไปได้จะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอหรือต่างประเทศไปเลยก็เป็นไปได้ค่ะการเดินทางไกลครั้งนี้จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงบางครั้งดวงชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย ระมัดระวังสิ่งชั่วร้ายมารร้ายของไม่ดีสิ่งไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันพัวพันเหนื่อยกับภาระเหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้ากับภาระกับหน้าที่เหนื่อยกับอุปสรรคหลายสิ่งเข้ามาแต่คุณก็ยังคงอุตสาหะมีเพียรพยายามและจะผ่านพ้นไปได้ค่ะ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภโชคฟลุกๆกำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะสรุปสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ประจำเดือนเมษายนปี 2566 เกณฑ์การเงิน จะมีการได้โชคก้อนใหญ่เกณฑ์การเงินค่อนข้างดีทั้งก้อนใหญ่และก้อนเล็กและโชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ แม้กระทั่งคนที่มีคู่ก็ขอให้ระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้าเพราะจะมีมือที่สามเข้ามาไม่ต่างกับคนโสดระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานเหนื่อยกับภาระเหนื่อยกับหน้าที่แต่ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้จะประสบความสำเร็จจะได้ผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูคอยช่วยเหลือเกณฑ์การเดินทางไกลปลอดภัยดีการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายดีสุขภาพอาจจะมีความเหนื่อยอ่อนเจ็บเนื้อเจ็บตัวบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะ